สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์ม แล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาชมแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ <coughs> เป็นแปลงหญ้าแพงโกล่าที่ปลูกแบบหว่านน้ำตมครับนี่ก็ สองสาม ปีแล้วนะครับ ดูสภาพหญ้าครับ ยังไม่ทรุดโทรมเลยนะครับ นี่แหละครับที่ผมได้ย้ำให้เกษตรกรในเลี้ยงในการเลี้ยงวัวนี่เราควรศึกษาเรื่องแปลงหญ้าเรื่องหญ้าก่อนนะครับ พื้นที่ ที่เหมาะสมเราก็ปลูกหญ้า แต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะครับ ท่านใดที่มีพื้นที่น้อยเราก็ปลูกพวกหญ้าเนเปียหญ้ากินนีพวกนี้อัตราการงอกจะเร็วนะครับ นี่ ก็หญ้าแพงโกล่านี่ ก็คือ อาจจะ เติบโตช้านิดนึง ถ้าคุณที่มีพื้นที่เยอะ ก็ลองไปปลูกดูนะครับ ก็เลือกตามความพื้นที่ ที่เหมาะสมนะครับเพราะว่า หญ้าแพงโกล่า เป็นหญ้าที่ ชอบน้ำผ่านนะครับชอบน้ำผ่านแต่ไม่ชอบ น้ำน้ำขังนะครับ นี่นะครับดูครับ นี่ก็เป็นพื้นที่โคกทำนานะครับก็เลยหันมาปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับนี่ วันนี้ก็บรรยากาศดีฝนตกครับ บรรยากาศดีฝนตกดูครับ เขียวสบายมากครับ นี่ก็ยางหนานะครับนี่ยางหนาเลยสามต่อต่อต่อสามปีแล้ว ก็เราก็มาเรียนรู้การปลูกหญ้าแพงโกล่ากันนะครับ ดูครับนี่ก็เป็นแปลงหญ้าของหมอบอยนะครับหมอบอยผมก็เลยมาดูท่อนพันธุ์ หมอบอยว่าไปดูมาดูหน่อยว่ามีหรือเปล่าก็มีนิดเดียวประมาณนี้ นี่ครับ อยู่ค่อนข้างที่ประมาณสองเดือนแล้วครับนี่ น่าจะประมาณสองเดือน อืม อี ก็ยาวอยู่นะครับหนาเลยหนาตึบเลย นี่เป็น หญ้าแพงโกล่าที่มีคุณภาพที่ดีนะครับเวลาการ จัดการ <laughs> ยาวสองเดือนแล้วมั้งนี่ น่าจะประมาณสองเดือน